ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูดห้ากับหก เจาะหกสอง หกสาม หกสี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ชุดสามตัว หนึ่งห้าหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้า วิ่งรูดแปดกับเก้า เจาะเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แปดสาม แปดสี่ และแปดสอง ชุดสามตัว ศูนย์แปดหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ